สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอน
ทุลักทุเลมากเลยกายมาใส่ชุด
สวัสดีค่ะกาย
หนูไม่ใช่อ่ะ
เอาตอนนี้มีดราม่าเล็กน้อย
นายเงือกไงนาย
เดี๋ยว อยู่ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะเกส
ที่
ที่ไหน
โรงแรม Holiday Inn
ค่ะตอนนี้อุ้ยตอนนี้ทำอะไรกันคะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
มามาใส่หันไปหันกล้องไปก่อน
เดี๋ยว มันจะเอ็กเกินไปนะคะเดี๋ยว
หันกล้องไปก่อน หันกล้องไปก่อนเดี๋ยวตัดมาตอนใส่
ขอนางเงือกแต่งนี่นางเงือกตัวนี้ค่ะโอ้โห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 นางเงือกอะชุดลายมากเลยแสบตามาก <laughs> ไปตรงนี้แบบป้าถ่ายรูปก่อนรูปหนึ่งเรามามันเย็นอ่ะลูกฮะ
เย็นนี้ฉันละมันอยากลงน้ำนะ
ฮะ เป็นไงฮะ
ใส่ไม่ขึ้นน่ะ <laughs> วันนี้ทำไมใส่ไม่ขึ้น
เป็นไงฮะเกสโอ้โห นางเงือกฮะมีแว่นตากันน้ำยังฮะ
อ้าวเยอะกว่า นี่ค่ะรับดีๆนะ
รับค่ะ
มันกระแทกมันจะเป็นรอยนะ
โอ้ วันนี้เราจะเห็นนางเงือกว่ายน้ำนะฮะ นี่เป็นการแต่งนางเงือกครั้งแรกเหรอครับของมาดามแอนเลยเหรอ
อย่าเพิ่งถ่ายมาช่วยใส่ก่อน
เอา
มันก้มไม่ได้อ่ะ
เรื่องมากนะเนี่ย ดูดิ เป็นภาระเราอีก โอ้จะแต่งสวยก็ยังต้องเป็นภาระคนอื่นเขา
เดี๋ยวมันเบี้ยวอยู่เนี่ย
เอาละค่ะ นางเงือกจะเปิดเผยแท้จริงแล้วนะโอ้โห
เมื่อพุงใหญ่
<laughs> ไม่นิดละค่ะเยอะโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวเพิ่ง
โอ้โหเอาอะไรอะเอาทำไม
จัดระเบียบร่างกายก่อน
จัดระเบียบร่างกายก่อนเหรอไปดูเกสก่อนดีกว่าเกสลงไปว่ายเลยลูก โอ้โหโอ้โหดึง <laughs> โอ้ทำไมชุดสีชมพูขนาดเนี้ยกระโดดเองดิ
ไม่ช่วยก่อนเดี๋ยวหน้าคว่ำ
เอ้ยไม่ต้องหรอกความก็ล้านวิวแค่นั้นเอง นางเงือกแอนล้านวิว <laughs> โอ้น้ำมันแตกกระจายมากเลยนะคะเนี่ย
มันไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะ
ฮะ นั่งลงค่ะกระดึบไปค่ะ เฮ้ยทำไมเงือกตัวนี้ดูอวบๆนะฮะ
ตัวนี้งอแงมากเลย
ยังไงฮะ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
กระดึบ ฮะ อะไรเรา
นึกว่าจะผลักตกน้ำ ใจเย็นเดี๋ยวกระโปรงมันขาดอีก
นี่ไงช่วย โอ้มาแล้วค่ะเงือกสองตัวแล้วค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ challenge กันนะ
จะเล่นอะไรอีกคะ
อ้าวว่ายน้ำแข่งกัน ดีไหมดีไหมกายว่าหม่าม้าสวยไหมว่า
ขอฝึกก่อนนะ มาสวย
หม่าม้าสวยโอ้ยทำไมปากสั่น
อ๋อ
น้ำโอ้
หนาว
โหเป็นไงฮะไหนว่ายดูหน่อยค่ะ
ขอแว่นว่ายน้ำ
เอาแว่นว่ายน้ำโอ้เกสเป็นไง
อินเอาไว้ไหนอ่ะนี่อยู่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 นี่
เกสเป็นไงเกสเป็นไง สนุกมากเลยโหมาม่าว่ายโชว์หน่อยฮะ
แล้วนึง
ฮะ
เพิ่งอันนี้เพิ่งลองว่ายเพิ่งใส่ครั้งแรกยังว่ายไม่เป็น
โอ้ยมันว่ายแค่ตีหาง เนอะ
ขอปรับก่อน
ฮะ
ปกติตีขาคู่อันนี้ต้องตีอย่างนี้แล้วเราไม่เคย
โอ้ยง่ายๆค่ะเหมือนตีขากบไงไออะไรนะไม่ใช่กบ ไอตีขาผีเสื้องั้นนะคะเอาละค่ะจะมาดูแต่แน่แน่แต่แน่แน่ไปเลย โอ้โหโอ้โหว่ายได้ดิโอ้โห <laughs> โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเอาเกตอย่าไปยอมอีกทีนึงเอาว่ายโชว์หน่อยแล้ว โอ้โห แอนเห็นเปล่าก้นมันต้องกระดกกระดกแบบนี้
ข้างในน้ำฉันก็กระดกนะแค่ฉันไม่กระดกขึ้นมาบนผิวน้ำตัวมันหนักเข้าใจ
ไม่เอามันต้องอย่างนั้นเอาไหม เอาไหมมาโชว์ใหม่
ขอแบบใต้แม่ใต้น้ำเลย แล้วขอผูกชุดใหม่ก่อน
โอ้โหมันโอ้โหปัญหาเยอะจริงเงือกตัวใหญ่ <laughs> ปัญหาเยอะมากโอ้แต่วิวสวยมากฮะตอนนี้เราอยู่ชั้น26ค่ะ26ของโรงแรม Holiday Inn Vana Nava นะคะกายวิวสวยไหมกาย ฮะสวยมากเลยนะ ว่ายมาตรงนี้แล้วนะเงือก2คนไปเลย
ใจเย็นๆ
โอ้ เงือกค่ะเงือกค่ะโอ้ เงือกเกสค่ะโอ้ เงือกแอนค่ะโอ้ โหเงือกแอนนะ โอ้โหเป็นไงฮะมีความรู้สึกว่ายังไงบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ว่ายเร็วดิ
ว่าเร็วดีเหรอเร็วดีกว่าปกติด้วยฮะ มันเหมือนไม่มีฟินไงใช่ป่ะ ใช่ป่ะเกส ที
พอว่ายไปนานๆแล้วมันจะ
นี้นะคะนางเงือกนะคะไปโพสท่าตรงขอบสระนั่นนะคะ
โอ้ยไม่ได้เอ้ยกายระวังตก
<laughs>
ได้อย่าทิ่มหน้าลงไปอย่างนั้น
ไปโพสท่าตรงขอบสระได้ไหมคะ ได้ไหมคะ หนาวไม่ในเงือกตัวนี้เนี่ยปัญหาเยอะจริงๆอ่ะ ไว้แข่งกันได้ไหม ใครจะชนะ เอาละค่ะเดี๋ยวจะว่ายโชว์ในน้ำนะฮะสเต็ปนะฮะพร้อม พร้อมนะ1 2 3น้องกายขอเปลี่ยนชุดเป็นเงือกอีกตัวได้ไหมครับกายทำไมอะครับ
เขามีเงินผู้ชายหน่อยพี่อินเปิดดู
เงือกผู้ชายก็มีไงในเรื่องเอเรียลอะ ไม่เอาอะทำไมอะ ทำไมอะโดดน้ำมาแล้วกันถ้างั้นอะโดดท่าเท่ๆนะอ่ะ โอ้เท่ๆแล้วอ่ะ <laughs> เงือกตัวนี้ทำอะไรได้อีกคะไหนโชว์หน่อยฮะโชว์หน่อย ฮะตีลังกาหน่อยได้ไหมฮะเงือกตัวนี้ อ่ะตีลังกาให้ดูนะ พร้อม ตีลังกาค่ะโอ้โห เอามาดามแอนไหน ตีลังกาเมื่อกี้เงือกแอนมานะ
อย่างนี้
จะโชว์อีกที โอ้โหเอาเร็วๆพร้อมลุย นี่แหละคือความกดดัน ถ้าไม่ได้นะจะต้องถูกทำโทษด้วยนะ
ทำโทษยังไง
เตรียมตัว เตรียมตัวเกสตีให้เป็นตัวอย่างอีกรอบหนึ่ง
แขนมาต้องแกว่งแขน
นี่หมาม้าต้องแข่งแขนสอนหมาม้าไป
มาทำไม่ได้
เอาเร็วๆปล่อยลมปล่อยลมปล่อยลมนะเอาใหม่ใหม่นะเจสทำให้ดูก่อน1 2 3เอาใหม่ขออีกทีหนึ่งเร็ว
ใจเย็นใจเย็น
มามุดแบบนี้แล้วลองดำดิ่งลงไปให้ลึกแล้วก็แบบเอาหางอะชี้ขึ้นฟ้า
ลองแล้วเจสฟังเหมือนง่ายเลยนะเนี่ย
เหมือนกัน
เร็วๆ1 2ได้ไหมคะเนี่ย ต้องพักก่อน
ไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
ไม่ไหวแล้ว ตากายม้วนตีลังกาโชว์มั้งอ่ะ
หนูตีลังกาไม่เป็น
เอาเหรอกายพาไปสไลเดอร์ตรงนู้นหน่อยได้ไหมคะได้ไหม
มีสไลเดอร์เหรอ
มีดิ
นางเงือกขอไป
เงือกไปด้วยเงือกไปด้วย
โอ๊ยน้ำเข้าหู
เงือกไปด้วย งามก็หู เดือดร้อนจริงๆจับปลาจับปลาสะบัดชีพดูดิ โอ้ยสะบัดชีพไปโดนบัวแล้ว นางเงือกน้อยมาแล้วค่ะ เหมือนไหมลองจับเร็วลองจับเร็วลองจับเร็ว
เรามีชื่อ
อ๋อจริงเหรอมีเหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่
ฮะดู
แต่ว่าไม่ใช่แบบนี้ใหญ่
แล้วเห็นเคยเห็นเงือกอ้วนเปล่าเงือกอ้วนอยู่ตรงนี้
กันด้วย
โอ้ยหนักว่ะ แล้วเงือกจะสไลเดอร์ยังไงล่ะเงือก นะ
อ่ะปล่อยปลาลงน้ำ
ไปลงน้ำก่อน เดี๋ยวไปข้างบน
ไปปล่อยข้างบนเลย
ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ
เอ้า โอ้
วัน ลงอยู่บน
ไม่เป็นไร
พี่สาวของน้อง
สไลด์ลงมา โอ้ ไปแล้วเอาเงือกไหวไหมเงือกเอาหน้าลงเหรอ โอ้มันทุลักทุเลมากเลยนะ โอ้เงือกลงแล้ว เป็นไงสนุกไหม
ตีลังกาลงมา
กลับบอกกันนะอยู่ตรงนี้นะ ต้องอุ้มไหม
ตั้ง
เพื่ออะไรเนี่ยมาตั้งไกลทีเดียวเหรอ
เดี๋ยว
แบกปลาอีกโอ้ย แบกปลา
ไปน้องบอลก็ได้
ตอนนี้แล้วหนูว่าจะเอง เอาค่ะทีนี้จะลงบ่อนี้บ้าง
ไปกัน
ลงบ่อนี้บ้างลงบ่อนี้บ้าง ไป เอาไป ไปไม่ไปทางนู้นค่ะขึ้นทางนู้นเอากายเป็นไร กายปากสั่นกายเป็นไร หนาวรีบลงบ่อลงบ่อ ไปตรงนู้นไปกายไปดีไหม อ๋อตรงนี้ปล่อยลมได้ด้วยนะ เป็นไงนวดหลังนวดหลัง
เอาเงินมันมีสามเอาปล่อยลงมันมีสามเท่ากัน
นะ มันมีเบอร์เดียวมันไม่ได้มีหลายเบอร์
สามเท่า
สามเท่าอะไรแล้วมันมีเบอร์เดียว
ไอ้จะต่อยทีอ่ะพุงเปิด
พุ่งเปิดเลยเอาวะ โอ้เลย กลับไปหาหมาม้ากันดีกว่า
ยังนึกว่าน่ะเหรอ
ฮะ อ้วนเหรอ
เราไปพอลงป๊า
โอ้ยเล่นน้ำมาทั้งวันนะยังไม่เหนื่อยเท่าตรงนี้เลย
ดูสิ ป๊าเขาบอกกันน่ะ
ตรงนี้มีอะไรครับ
หมดแล้ว
ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ
สั่งเครื่องดื่มค่ะเป็นบานา
อ๋อเป็นเก้าอี้ให้นั่งเลยเหรอคะนางเงือกก็นั่งได้เหรอ
ใช่แล้ว
โอ้นั่งนี้ชิลจังเลยนะ
หนูขอกินที่นะ
มาก
กินน้ำอะไรดีคะสั่งเลยค่ะ
มะพร้าว
อ๋อมะพร้าวเลยเหรอคะ
ป้าหนูจะ
ทำไง จะอะไรนะ
แบบนี้ วางกิน
อ๋อวางสองที่เลยอ่ะโอ๊ยเปลืองอ่ะ <laughs> เปลืองที่เปลืองที่ ดื่มเครื่องดื่มที่บาร์ค่ะ
บาน้ำค่ะเย็นชื่นใจ
โอ้สวยงามใครว่านางเงือกสวยบ้างเม้นบอกเลยสิ
<laughs> มีนางเงือก
โหวตนะระหว่างใครเชียร์มาเอ้ยอะไรนะเงือกแอนนะกด1อ่ะ ส่วนเงือกเกสเป็นไงหันมา เงือกเกสเงือกเกสกด2นะ ส่วนเงือกกายไม่มีนะ
โอเคค่ะวันนี้เราก็สนุกเต็มที่มากเลยเนาะงั้นเดี๋ยวขอตัวไป
สนุกมากเลยค่ะ
ว่ายน้ำต่อก่อนดีกว่านะคะ
บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ
บ๊ายบายกันเลย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย